Flash Foam Washing น้ำยาล้างรถสูตร แว็กซ์ Fast ล้างเร็ว All in one ล้างพร้อมเคลือบแว็กซ์ในตัว Fresh สะอาด อ่อนโยนต่อชิ้นส่วนรถ ทั้งสีเงา สีด้าน Flawless หมดจด สะอาด เงาไว Flash น้ำยาล้างรถสูตรแว็กซ์ล้างเร็ว สะอาด หมดจด ฉีดล้างเช็ดเงาไว ใน Flash เดียว